ก็ดีครับวันนี้ครับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชครับรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็แถลงข่าวทันทีนะฮะหลังจากได้รับการแต่งตั้งจากครม.ให้เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าจะเดินหน้าขับเคลื่อนสานต่อนโยบาย10ภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ
ว่าไงฮะ ครับ
ก็โดยจะมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนทั้ง4ด้านตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่10นะครับโดยโครงการที่จะเร่งรัดก็คือการบูรณาการศึกษาจังหวัดในโรงเรียน3กลุ่มครับมีโรงเรียนคุณภาพชุมชนโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองเลยนะฮะนี่โรงเรียนมัธยมดี4มุมเมือง
อืม ครับ
โรงเรียน
โรงเรียน
stand alone นี่นะฮะบูรณาการการศึกษาแบบนี้รวมถึงแม้ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์มาก่อนแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะคุณหญิงกัลยาก็จะเดินหน้าโครงการวิทยาศาสตร์พลัง10ฮะจะขยายโอกาสให้กับนักเรียนได้เรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างกว้างขวาง
อ๋อ ครับ อืม ครับ
จะสร้างจิตอาสาครูและบุคลากรทางการศึกษาและก็ขับเคลื่อนการนำศาสตร์พระราชามาสู่การจัดทำการเรียนการสอนนะครับ
อืม ครับ
และที่สำคัญครับในครั้งนี้ฮะคุณหญิงกัลยาในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ตั้งคณะทีมที่ปรึกษาใหม่10คนนะฮะ
อืม
หนึ่งในนั้นก็มีคุณพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลครับ
อืม
ก็มาเป็นประธานที่ปรึกษารักษาการรัฐมนตรี
ครับ
มีครูพี่เอด้วยนะครับครูพี่เอก็เป็นดีเจในรายการ
อืม
100.5 ของเราด้วยใช่ไหมฮะคุณสุชัชชวี
เอาเหรอฮะอ๋อ
สุวรรณสวัสดิ์ใช่ไหมฮะครูพี่เอ
อ่า เออเออเออ
อธิการบดีเทคโนโลยีที่ไหนนะฮะคุณจิรายุเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
อ่า
คุณเจ้าคุณทหารลาดกระบังแหมเดี๋ยวครูพี่เอโกรธเรานะฮะพูดที่สถาบันท่านไม่ถูก
อ่าอ่าอ่า เออคนนี้ออกไอเดียเป็นไวรัลคลิปหลายอย่างดีพวกทางจักรยานพวกอะไรเงี้ยผมจำได้อยู่จำท่านได้อยู่ครูพี่เอเนี่ยอืม
ครับครูพี่เอก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษารวมถึงคนนี้ด้วยฮะคุณสุภชัยเจียรวนนท์น
ฮะ อืมอืมอืม
ี่ก็เป็น ที่ปรึกษาหน้าใหม่นะครับก็ไม่ใหม่นะฮะสำหรับหน้าก็คงจะคุ้นเคยกันดี
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีคุณดารุณวรรณชันพิพัฒนชัยเป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดิมนะครับ
อืม ครับ
นี่แต่อีกด้านหนึ่งสิครับอ้าวเวลาจะพอไหมนะนี่คุณอาทิตย์สมบูรณ์มาแล้ว
ไม่ น่าจะไม่พอฮะ
จะมาเกาะติดข่าวในช่วงหน้า
ช่วงหน้าอัปเดตกัน
ครับผม
นะครับช่วงนี้เกาะติดข่าวกลางชั่วโมงครู่เดียวครับ